อืม ทำไมวันนี้มันร้อนจังวะ อ้าว โย่ สวัสดีทุกคน เจอกันอีกแล้วนะ ดูจากชื่อคลิปพวกคุณก็คงจะรู้ว่าเราจะมาคุยเรื่องอะไรกัน วันสงกรานต์ ถึงจะผ่านมาสักพักแล้วก็เถอะ <laughs> วันสงกรานต์ เป็นวันที่หลายๆคนสนุกกับการเล่นน้ำ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่สนุกกับวันสงกรานต์ แต่วันนี้เราไม่ได้มาคุยกันเรื่องวันสงกรานต์ แต่เราจะมาคุยกันเรื่องอากาศ งงอะดิ ทำไมผมถึงมาพูดเรื่องอากาศ แบบอากาศปีนี้โคตรร้อน ปีนี้ผมกะจะแบบเล่นสงกรานต์แบบจัดเต็ม แต่อากาศ อากาศทำให้ผมหมดแรงไปเลย ร้อนมาก ดวงจันทร์ที่ห่างโลกไปทุกๆปี แต่ดวงอาทิตย์แบบมันเหมือนเข้าใกล้โลกทุกวันเลย ยิ่งหน้าร้อนปีนี้คือแบบโอ้โห ทอดไข่สุกได้เลยอ่ะ ยิ่งตอนขับมอไซค์ตอนที่แบบเบาะตากแดดเต็มที่ โอ้โห ขิดเลยสิครับ <laughs> ดวงอาทิตย์นั่นหรอ เอาเป็นว่าทุกคนมีประสบการณ์วันสงกรานต์กับอากาศร้อนมากๆปีของปีนี้ยังไงก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ <laughs> ผมแค่มาบ่นเรื่องอากาศร้อนเฉยๆ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ เจอกันนะ ไปละ